ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับทีมงานตาณฑวะในรายการคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวง วันนี้เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องดาวพระเคราะห์เสวยอายุนะคะ จากตอนที่หนึ่งและตอนที่สองเป็นเรื่องดาวพระเคราะห์เสวยอายุและดาวพระเคราะห์แทรก ในตอนนี้จะเป็นตอนที่สามและเป็นตอนจบแล้วนะคะ เราจะมาดูภาคพยากรณ์ของดาวพระเคราะห์เสวยอายุและดาวพระเคราะห์แทรกกันค่ะ ในคลิปนี้จะมีตารางสรุปสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์ แล้วก็มีวันราหูด้วยนะคะ ดูว่าในอายุไขเต็มร้อยแปดปีของท่านนั้น มีการเรียงลำดับดาวเสวยอายุและดาวแทรกตามลำดับอย่างไร พร้อมกับคำพยากรณ์ว่าจะส่งผลกระทบกับชะตาชีวิตของเราอย่างไรบ้าง ในโอกาสนี้ขอน้อมกราบด้วยสำนึกในพระคุณของครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาโหราศาสตร์ เป็นความรู้สืบทอดมาถึงปัจจุบัน สำหรับความรู้เรื่องพระเคราะห์เสวยอายุที่ทีมงานนำเสนอในคลิปนี้ อ้างอิงความรู้มาจากตำราโลกธาตุ ประพันธ์โดยพระสารประเสริฐตรีนาคประทีป ฉบับพิมพ์ที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพ พระพรหมมุนีอุปวิกาโสแย้ม ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์ หนังสือลงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตำราโลกธาตุนี้ได้จัดพิมพ์ขึ้นอีกหลายครั้ง นับเป็นตำราโหราศาสตร์ไทยที่สำคัญอีกเล่มหนึ่ง ทีมงานได้ทำตารางสรุปดาวพระเคราะห์เสวยอายุและดาวเสวยแทรกมาให้กับแฟนรายการด้วยนะคะ ในหน้าแรกนี้เป็นตารางสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ดูตามตารางจะไล่จากซ้ายบนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ แถวแรกคือดาวอาทิตย์เสวยอายุตั้งแต่เกิดจนถึงหกปี ส่วนบรรทัดเล็กๆแปดบรรทัดนั้นจะเป็นดาวแทรก ตั้งแต่ดาวอาทิตย์แทรกตนเองนะคะ ไล่ลงไปจนถึงดาวศุกร์ซึ่งมีระยะเวลาของการแทรกบอกเอาไว้ให้พร้อมเลยนะคะ หลังจากดาวอาทิตย์เสวยอายุครบหกปีแล้วก็จะไล่ไปเป็นดาวจันทร์มาเสวยต่อสิบห้าปี ก็ดูนะคะในตารางจะเขียนเอาไว้ให้ว่าตั้งแต่อายุเจ็ดจนถึงยี่สิบเอ็ดปี เราก็ดูไล่ไปตามตารางนี้จนครบถึงดาวศุกร์ก็จะครบหนึ่งร้อยแปดปีนะคะ ต่อมาเรามาดูภาคพยากรณ์เมื่อพระอาทิตย์เสวยอายุแล้วมีดาวแทรกจะพยากรณ์เหมือนกับว่า ดาวเสวยนั้นเป็นดาวเดิมและมีดาวแทรกเป็นดาวจรมากระทบ ทำนายได้ดังนี้ อาทิตย์แทรกอาทิตย์หมายถึง งานหรือหน้าที่ที่เคยทำให้เหน็ดเหนื่อยจะทุเลาเบาบางลง อ่อนแรงลง จะได้หยุดพัก ชื่อเสียงจะคงอยู่กับที่ พระจันทร์แทรกอาทิตย์หมายถึง จะต้องประสบกับเหตุอันเกิดขึ้นกับงานที่อยู่อาศัย หรือสิ่งที่ต้องทำเพื่อเกียรติยศชื่อเสียงหรือมีเหตุประชดประชันกันภายในครอบครัวหรือคนใกล้ชิด ถ้าอังคารแทรกอาทิตย์จะเกิดเรื่องไม่เป็นเรื่องมาเบียดเบียนการงานที่ทำ การงานถูกแทรกแซง ความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน เกิดความขัดแย้งขึ้น เมื่อพุธแทรกพระอาทิตย์จะมีการเจรจาตกลง การเซ็นสัญญา มีการค้าขาย หรือเกิดความคิดแบบใหม่ๆ เมื่อเสาร์แทรกอาทิตย์มักเกิดเหตุทั้งทางดีและร้าย เอาเป็นเอาตาย ต้นร้ายปลายดี แตกหักสะบั้น หรือมีเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้น พฤหัสแทรกอาทิตย์จะได้โอกาสแสดงปัญญา ผู้ใหญ่ให้โอกาส ได้รับเกียรติยศชื่อเสียง ได้รับการยอมรับจากสังคม ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับรางวัล เมื่อพระราหูแทรกอาทิตย์จะต้องย้ายบ้านย้ายที่อยู่ ย้ายที่ทำงาน เสียชีวิต เปลี่ยนแปลงจากดีเป็นเลว เมื่อพระศุกร์แทรกพระอาทิตย์จะร้อนรนด้วยกิเลสแห่งตน เข้าใจในการเข้าหาคน มีมารยา หรือมีการออดอ้อนหรือกลั่นแกล้งกันเกิดขึ้น ตารางถัดมาเป็นตารางที่สองนะคะ ทำเอาไว้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ท่านที่สนใจก็สามารถแคปหน้าจอไว้ไล่ดูได้นะคะ เมื่อพระจันทร์เสวยอายุแล้วมีดาวเข้ามาแทรก ให้พยากรณ์เหมือนกับว่า ดาวจันทร์นั้นเสวยเป็นดาวเดิม และดาวแทรกนั้นเป็นดาวจรเข้ามากระทบ ทำนายได้ดังนี้ เมื่อพระจันทร์แทรกจันทร์มักจะเจ็บไข้ไม่สบายเมื่ออังคารแทรกจันทร์มักมีเรื่องต้องตกใจ แต่ก็จะได้ลาภผลตามมา เกิดเรื่องทำให้แปลกประหลาดใจ หรือจะได้สนุกสนาน เมื่อดาวพุธแทรกจันทร์จะได้พูดคุยกับคนถูกใจ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม จะได้ลาภจากเพศตรงข้ามหรือคนรู้ใจ เมื่อพระเสาร์แทรกจันทร์จะเกิดการพลัดพรากโดนบังคับ ต้นร้ายปลายดีมีเรื่องที่ต้องจำใจกระทำถ้าพฤหัสแทรกจันทร์มีเรื่องให้หลาบจำแล้วจะได้ลาภ ต้นร้ายปลายดี โดนเข้มงวดเพื่ออนาคต จะได้รับมรดก ได้รับรางวัล จะได้รับความกระจ่างเมื่อปลายมือ เมื่อพระราหูแทรกจันทร์ จะมีคู่ครอง ได้ของที่ต้องการ หรือจะได้บุตรได้ธิดานะคะ เมื่อพระศุกร์แทรกจันทร์จะมีเรื่องน่าชื่นชม จะมีข่าวดี ได้รับรางวัล ได้รับคำชม หรือได้รับของขวัญเป็นของที่ถูกใจ เมื่อพระอาทิตย์แทรกจันทร์จะมีลาภบังเกิดขึ้นแต่ไม่มาก ได้รับความชื่นชมยินดี ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ ได้แต่งตัวดี ได้คบค้าเข้าสมาคม อยู่ในวงสังคมคนที่มีชื่อเสียง ได้รับเกียรติยศ มีคนตบมือให้ และได้รับการยอมรับจากมิตรใหม่ หน้านี้เป็นตารางที่สามนะคะ ทำเอาไว้สำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ ว่ามีดาวเสวยอายุและดาวแทรกนะคะ สำหรับคนเกิดวันอังคารอย่างไรบ้าง เมื่อพระอังคารเสวยอายุแล้วมีดาวแทรก ให้พยากรณ์เหมือนกับว่า ดาวเสวยคือดาวอังคารนั้นเป็นดาวเดิม แล้วมีดาวแทรกเป็นดาวจรเข้ามากระทบ มีคำทำนายดังนี้ เมื่อพระอังคารแทรกอังคารรู้สึกเกียจคร้านและหมดเรี่ยวแรง พุธแทรกอังคารจะมีเรื่องมีราว ทะเลาะเบาะแว้งกัน มีปากเสียงด่าทอกัน จะเกิดเหตุจากวาจาหรือคำพูด เสาร์แทรกอังคารมักจะประสบเลือดตกยางออก หรือเรื่องอันเกิดจากความประมาท มีอุบัติเหตุผ่าตัดเสียเลือดเสียเนื้อ พฤหัสแทรกอังคารมักมีเรื่องชวนปวดหัว มีเรื่องรำคาญใจน่าเบื่อหน่าย ต้องยอมทนเพื่อผลประโยชน์ มีเรื่องเสียความรู้สึก ราหูแทรกอังคาร จะมีคนชักชวนมาให้ร่วมด้วยช่วยกัน มีคนมาขอแต่งงานอยู่ด้วยกัน หรือจะได้คู่ครอง ศุกร์แทรกอังคารจะได้รับความสุขทั้งกายและใจ พบเจอคนรู้ใจ ไปเที่ยวที่ถูกใจ หรือเจอมิตรใหม่ที่เข้าใจกัน อาทิตย์แทรกอังคารมักจะมีเรื่องมีราวขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้งเข้ากันไม่ได้ คิดเห็นไม่ตรงกัน ต้องเลือดตกยางออก เช่นผ่าตัดอุบัติเหตุ มีปัญหาเกี่ยวกับการเดิน ข้อมือข้อเท้าเจ็บ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เกิดผลเสียมากกว่าผลดี ทำตามอำเภอใจก็ไม่ได้ เมื่อพระจันทร์แทรกพระอังคารจะมีเรื่องแปลกใจประหลาดใจ พบเหตุสิ่งที่ทำให้เกิดความตกใจ จะต้องกล้ากระทำ ทำให้ต้องกระทำในปัจจุบัน หรือต้องเดินทาง ต้องขยันขันแข็งมากขึ้น ต่อมาตารางที่สี่จะเป็นตารางดาวเสวยอายุและดาวแทรกสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ เมื่อพระพุธเสวยอายุก็จะมีดาวแทรกในการพยากรณ์ให้เราตั้งหลักว่าดาวพุธเสวยนั้นเป็นดาวเดิม ดาวแทรกที่เข้ามาจะเป็นดาวจรที่เข้ามากระทบ ทำนายผลได้ดังนี้ เมื่อพระพุธแทรกดาวพุธกันเอง ทำให้การพูดคุยเจรจาลดน้อยถอยลงไป ไม่ค่อยอยากพูดคุยต่อปากต่อคำกับใคร ได้พักเรื่องการพูด พระเสาร์แทรกดาวพุธต้องพูดกันเรื่องผลประโยชน์แบบดีๆจึงจะได้มา ต้องรู้จักพูดคุยต้องมีการหว่านล้อมเกิดขึ้น เมื่อดาวพฤหัสแทรกดาวพุธต้องตั้งสติให้ดี เพื่อคลี่คลายปัญหาที่จะเกิดขึ้น ต้องรอตั้งรับสถานการณ์ไว้ให้ได้ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาทดสอบความพร้อมของเรา เมื่อพระราหูแทรกดาวพุธจะเกิดการทะเลาะกัน ต้องมีการพิสูจน์ มีการท้าทาย มีการด่าทอกัน หรือมีการเลิกคบค้ากัน ถ้าดาวศุกร์แทรกดาวพุธทำนายว่า มักจะได้พูดคุยกับคนที่ตนรัก ได้รับการยกย่องชมเชย รู้สึกใจเย็นไม่รีบร้อน มีการเจรจากันด้วยความรอบคอบ เมื่อดาวอาทิตย์แทรกดาวพุธต้องใช้ความคิดเห็น ใช้ไอเดีย เกิดสัญญาหรือการนัดหมาย มีการตกลงต่อรองกัน จะได้เจอมิตรใหม่และจะได้ออกสังคม เมื่อดาวจันทร์แทรกดาวพุธจะได้ลาภผลจากคนใกล้ชิด มีคนสนิท มีคนเสน่หาในตัวเรา มีคนชอบในการกระทำของเรา แต่จะเกิดจากการพูดคุยการเจรจาอันไพเราะ เกิดความเห็นใจซึ่งกันและกัน มีการสุมหัว มีการปรึกษาหารือกัน เมื่อดาวอังคารแทรกดาวพุธ ทำนายว่าจะต้องกระทำในสิ่งที่คิดเอาไว้ เกิดจากเรื่องราวที่จากปากของเราเอง หรือสิ่งที่เราเองกระทำไว้ ต่อมาตารางที่ห้าเป็นตารางดาวเสวยอายุและดาวแทรกสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนหรือวันราหูนะคะ พระราหูเสวยอายุพอมีดาวแทรกเข้ามาแล้วก็ทำนายพระราหูเป็นดวงเดิม แล้วก็ดาวที่เข้ามาแทรกคือดาวจรเข้ามากระทบนะคะ คำทำนายมีดังนี้ พระราหูแทรกพระราหูทำนายว่าได้เสมอตัวไม่ได้ไม่เสีย อยู่เฉยๆไม่ต้องดิ้นรน ได้สมปรารถนาตามที่ควรเป็น พระศุกร์แทรกพระราหูจะได้คนรู้ใจมาใกล้ตัว จะเพลิดเพลินไปกับสิ่งยั่วยวน ได้ปลดปล่อยตัวเอง หลงรักคนเป็นพักๆ แต่มักไม่ยืนนาน เมื่อดาวอาทิตย์แทรกราหูทำนายว่า มีเหตุทำให้เกิดความหงุดหงิด อยู่บ้านไม่ติด รู้สึกร้อนในอารมณ์ เกิดความวุ่นวายในบ้าน มีศัตรูมาถึงบ้าน คนในบ้านไม่ชอบหน้า คนในบ้านขัดใจกัน เมื่อพระจันทร์แทรกพระราหูทำนายว่า มีความต้องการเสพสุรายาฝิ่นของมึนเมาหรือกามารมณ์ ลักษณะลักลอบกระทำ หรือเป็นประโยชน์จากสิ่งที่ไม่เหมือนผู้อื่น เมื่อพระอังคารแทรกพระราหูทำนายว่าสามารถหาเงินได้คล่อง มีคนมาชวนให้ไปร่วมมือกันโดยไม่ได้ตั้งใจ มักจะใจร้อนด่วนโมโหประชดประชัน เมื่อพระพุธแทรกราหูทำนายว่าจะต้องเสียรู้ผู้อื่น ขี้โมโหหงุดหงิด โกรธในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ปากคอจัดจ้านด่าไม่ไว้หน้า เป็นคนพาลเจ้ากี้เจ้าการไม่พอใจเรื่องของผู้อื่น ดาวเสาร์แทรกราหูนะคะทำนายว่าเหน็ดเหนื่อยในกิจการงานแต่ได้ผลดีมากกว่าผลเสียมักประสบเหตุตึงตังโครมครามทั้งด้านดีและด้านร้ายต่อมาพฤหัสแทรกราหูทำนายว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายต้องขึ้นโรงขึ้นศาลแต่จะมีเรื่องดีในภายหลังต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวจึงจะผ่านพ้นไปได้ ต่อมาตารางที่หกจะเป็นตารางดาวเสวยอายุและดาวแทรกของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะเมื่อพฤหัสบดีเสวยอายุแล้วมีดาวแทรกมีคำทำนายได้ดังนี้พฤหัสแทรกพฤหัสหมายถึงซื่อจนเซ่อรู้สึกอ่อนแรงราหูแทรกพฤหัสจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลแต่จะเกิดเรื่องดีๆตามมาทีหลังหรือมีการฟ้องร้องผู้ใหญ่พระศุกร์แทรกพฤหัสจะต้องเร่งคิดเร่งวางแผนค้นคว้าให้ทันการมีเรื่องที่จะต้องเตรียมพร้อมอาทิตย์แทรกพฤหัสมักมีการขันอาสาผู้ใหญ่ได้รับหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้นได้แสดงความสามารถมีโอกาสดีๆที่จะกระทำต่อมาดาวจันทร์แทรกพฤหัสทำนายว่ามักจะโดนตำหนิติเตียนแต่ได้ลาภผลในภายหลังมีความมั่นคงต้องเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อเข้าไปขอความช่วยเหลือดาวอังคารแทรกพฤหัสทำนายว่ามักจะมีเรื่องรำคาญใจไม่ค่อยเต็มใจทำหรือมีเรื่องที่ต้องทำอย่างไม่เต็มใจดาวพุธแทรกพฤหัสทำนายว่าต้องได้ใช้สติปัญญาในการสร้างสรรค์ต้องแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นต้องเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อปรึกษาหารือกัน ดาวเสาร์แทรกพฤหัสจะมีการกระทำที่ต้องไปอาศัยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือดีในตอนแรกต่อมาจึงก่อเหตุทำให้เกิดความกลัดกลุ้มหม่นหมองขัดข้องใจทนไม่ได้จะต้องหลีกหนีแยกย้ายกันไปนะคะ ต่อมาตารางที่เจ็ดเป็นตารางดาวเสวยอายุและดาวแทรกสำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่ะเมื่อพระศุกร์เสวยอายุแล้วมีดาวแทรกทำนายได้ดังนี้พระศุกร์แทรกพระศุกร์ก็คือรู้สึกอ่อนแรงลงมากเกินไปอาทิตย์แทรกพระศุกร์ได้เข้าพบได้เข้าใกล้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เรียกหาต้องอ่อนน้อมถ่อมตนได้รับมอบหมายหน้าที่ในเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์มีความชำนาญเฉพาะตัวหาคนทำงานแทนได้ยากเมื่อพระจันทร์แทรกศุกร์มีเรื่องน่าชื่นชมโดนหลอกให้ดีใจมีการหลอกล่อให้ตายใจรู้สึกหลงตัวเองโดนหลอกแล้วเกิดความเสียหายบุคลิกช่วงนี้เด่นเป็นสง่าต้องตาต้องใจเมื่ออังคารแทรกศุกร์ทำนายว่าจะต้องกระทำการด้วยการวางแผนแล้วจึงได้ดีมีลาภผลมีคนไว้ใจเชื่อใจ วางแผนการต่างๆได้ดีได้ประสบความสำเร็จตามแผน พระพุธแทรกศุกร์จะมีการชักชวนไปประกอบการอย่างใดอย่างหนึ่ง มีการพูดคุยปรึกษาหารือกัน วางแผนสร้างโปรเจกต์หรือมีการเจรจาต่อรอง พระเสาร์แทรกศุกร์จะต้องเดือดร้อนเงินทองและสิ่งของเกี่ยวกับตัวเอง ต้องทุกข์ทั้งกายใจ กลัดกลุ้มใจให้ระวังเรื่องการเดินทาง พฤหัสแทรกศุกร์จะต้องกระทำอย่างรีบเร่งแข่งกับเวลาใช้ปัญญาและการวางแผน พระราหูแทรกศุกร์ทำนายว่าจะเสียเงินเสียทองไปกับอะไรก็ไม่รู้ จ่ายเงินไปแล้วไม่ได้เรื่องไม่คุ้มค่า เพลินใช้จ่ายเงินกับเรื่องอันไม่เป็นประโยชน์ ต่อมาตารางที่แปดนะคะ เป็นดาวเสวยอายุและดาวแทรกสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เมื่อพระเสาร์เสวยอายุก็จะมีดาวแทรกทำนายได้ดังนี้ เมื่อพระเสาร์แทรกเสาร์จะเกิดอาการเซื่องซึมนะคะ มีเรื่องที่ต้องปรับความเข้าใจกัน พฤหัสแทรกเสาร์จะมีผู้ใหญ่มาชักชวนให้อยู่ด้วย แต่จะเกิดเรื่องในภายหลัง ตนดีปลายร้ายไม่ปราณีเกิดความลำบากยากเข็ญดาวราหูแทรกเสาจะได้สมปรารถนาตามที่ต้องการ จะได้ซื้อของใหญ่ เช่นซื้อรถซื้อบ้าน พระศุกร์แทรกเสามักจะประสบอุบัติเหตุ กลุ้มใจเรื่องเงินทอง มีความทุกข์และมีความเครียด อาทิตย์แทรกเสามีเรื่องทุกข์ใจในเรื่องการงาน เกิดเหตุรุนแรงยุ่งยาก มีเรื่องร้ายๆ แต่จะคลี่คลายได้ในภายหลัง ต้นร้ายปลายดี และจะได้ผู้รู้ใจเพิ่มเข้ามาด้วยดาวจันทร์แทรกเสามักจะเกิดเรื่องต้องพลัดพราก ต้องจำยอม แต่ภายหลังดี ต้องใจถึงจึงผ่านพ้น อยู่ในสถานะจำทน ต้องอดทนอดกลั้นมุมานะและเพียรพยายาม ดาวอังคารแทรกเสาต้องมีเหตุ ต้องเลือดตก อวัยวะขาดสะบั้นแตกหัก กล้าหาญจนเกินไป เสี่ยงมากเกินไป มักทำอะไรโดยไม่ยั้งคิดพระพุธแทรกเสาจะมีการพูดกัน มีการเจรจาตกลงต่อรอง ต้องอารมณ์เย็นๆ ต้องรู้จักพูดให้เกิดประโยชน์จึงดี ก็ครบถ้วนทุกวันเกิดแล้วนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์ สำหรับเรื่องดาวพระเคราะห์เสวยอายุและพระเคราะห์แทรกเสวยก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ทีมงานก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ทีมงานต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมตาลทวิตซีรีส์ของเรานะคะ หากคลิปนี้เกิดประโยชน์และเป็นผลบุญกุศลใด ทีมงานตาลทวะขอถวายบุญกุศลนั้นแด่ครูบาอาจารย์และโหราจารย์ทุกท่าน แต่หากมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใด ทีมงานต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาลทวพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาลทวพยากรณ์ได้นะครับ